ไข่ด่คอใกอไน้อทาต้องนคืนนกัวต <laughs> ้นไ,ไ่อยส่้นไนออม่ที่สุครั้งแรกเล้เหนึ่งกินตำที่เข็มรวดๆที่ด บ๊าดเถอพี่น้องเลยมียงันไนสวดินในน,น,นานะมอ<ก><ก>งเาเอตียมไปเกเค็มแกตามเ็มแล้วก็ตาเห็ดเ,เ,ดเมมค็ม,มคแตาหามหีไข่พี่นอ้นองเลยบ๊าเถอมาเด้อมาเดอ้อพี่น้องเลยเอาคนอื่นเนะากะกาทางบอกคำกระกาบถักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัจุคูสุคนเนาะ บวจะอยู่ทางฟังลาวฟังไทยทางต่างประเทศพร้อมเด้อก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนั่นน่พี่น้องเลยเนาะเด้อกินกนกันเด้อนทักทายสวัสดีเนาะมๆๆพี่น้องเอ้ยบคําู้สึกว่าหิวข้าวแง้พี่น้องเอ้ยข้าวนฮ้อนบาดเไข่จามาแล้วบ่ีค่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ บันท uh, ี่นึงเฮ็ดได้แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาาครับขึ้นมานลองบ่มนนี่มึงน้ำสุดตึงคน้ห้าเลยอไม่ต เนาะเสียดายแต่ว่าบ่มียออันนี้ยอนตะยอยยยอัยอนี่มันเขาฮอใหญ่นครับิกินรังได้ีิตที่เข็มรวดๆน

เราทาตามแบบคือตามเครื่องแต่เราคิดได้อืมใช่เดี๋ยวเราตัมปดูนะก่อนก่อนก่อนที้มูเหรอ โกมนงกินแล้วี่นงกอีกตังนีเค็มก็ายใช่หอมเปยบ้านห้าตัวพักเองซีหลักซีไปเรื่อยอ๋อแไปเรื่อยคนนี้ดนะ่ีวห้องเลยครับนี่มารุ้มเ ไปดูหอนคือวันเลยก็้ดงเนาะเห็นคิดไปเจ้าไปหาเฮ็ดหาหอนปะจะปวดแนงเลยจะหาเจอตูวเจอทารเนาะเห็น,หเ,หน,นนะเจ้าหาทุกวัน็ขึ้นพูไปไปหาหอนนี้เนาะ multimulti-multi peckey Hai bang Hai bang น,น,น,นะคือสิมวลสำคัญมักเลยคือผู้คือนะนรคะปกติีอนเรานม่รักคือเนาะนี่แหละครับคือเนาะเอดหาเราไม่พวกของป้าของจอนขอนลงกิฟท์เนี่น,นี่เลยด้ว่ต,ต้องม้วตาอะไรหรือขึ้นอยู่คันเดกกิน

我醒了。嗯，放心，我来了。

ความห่อนุ้ยัน่าประดบดีใช่มต้งว่ามาคุยดีก่เรได้ีน tôi đi học hôm nay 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 nọ, nay hôm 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 đi hôm nay hai sai này, สินไทยฆ่าไว้หมดได้จัน้นมาน่าดิน่ด้่หอ้น้องมันมำลังาไว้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 ดีนิใช่ทำใะไทำไรป,ไป,ปกๆๆักใส่ปักใส่ง่วงขึ้นง่เงยหน้าทำไมลงไปแท้าวอน้วดิ

้่อินครับหดทั้งอินทั้งห้อนออินอะไันนั่งนั่งแบบไปียยงเลยไปทในพวกนี้คือลองนั <c oughs> ่งนะอาจาจจะเลิกการเลิกงานมากแบบอาจารห็นดูกินพี่น่องเห็นมันรกตับเข่าก็จะมาคลายให้ดูใี่กินเลย่ย

เน่ไปหาครัวพวกนั้นเราเลือกอยู่ y นั่แหละนี่แหบะเลืที่ทั่วไเขาแบเมื่อนตัวผ่าดังเลยหนูเนี่ยเปนผ่าดัแต่ว่าคนตก็เลยเรือเลยพี่โมเองนาะเลือดเลยดำไล่ดำไลดำไล่บางคนก็ดำไล้คือบ้านจีนเขาก็ดำหลเยาะเลือดดด้เย

แม่จำเลอเราเพิ่มลูกมี่แล้วจ่้อ่ะนี่จอสิตมันเละเนาะเดี๋ยวเมื่อานจะใหน้องทำบาักเตมก็มาออรม่งกับคนที่น้องดีมีเรือยเามีแม่สิมาแจงใ้ตัวพี่น้องรุเขาอีกครับดีมาสม่ำเสมอค่ะเชียวมาแก้งเรื่อตัวแ่อ่ะเป็นกนป่าใด้วยพี่น้องรากาดตรมีพี่น้องเนาะ อ่าเป็นแรงใจในบัคฑิตประเสรินะจะระอบุญปรนคุณแล้วก็ม่ต้องอิาเบิร์สุขสุขเวทแล้วก็ปีเข้ามาคนติดตามแล้วก็ทรงคิดโกรธบั่ฑตเนาะหลักกคืออ่าจะข้าพขขาดโฆษณาของบัณฑิตแต่เดื่องนี้โรูาว่ตบุญติดตามก้าวลงปูเบิ์เข้ามาใหม่ใจนักขัาวมาอาติตาเหมาะสมมากกว่าฟังในเรื่องนะอ่าโอเคจะดีแ้กเบิร์ตสุขสุข